เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม หนึ่งพันสามสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่โดยการผลิตบัณฑิตที่เน้นการปฏิบัติจริงและให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้มีการประสานประโยชน์กับภาคีเครือข่ายมีชุมชนได้รับการพัฒนา แปด ตำบล สองร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนผลิตภัณฑ์ชุมชนได้รับการยกระดับ ยี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์เป็นชุมชนต้นแบบด้านการท่องเที่ยว สอง ชุมชนและเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด หนึ่ง ชุมชนนอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมจากการพัฒนาพื้นที่ สิบแปด นวัตกรรม อาทิ เครื่องหั่นแท่ง ข้าวเกรียบจากพืชสมุนไพร และเครื่องผสมยาหม่องสมุนไพรตะไคร้หอม